น้ำพริกผักบุ้งไทย ปลากระป๋อง
พอเข้าฤดูฝนครับผมบ้านเราไม่มีป่ามีเขานะครับอยู่ใกล้คลองใกล้บ่อนะครับผมก็มีผักบุ้งไทยๆนี่นะฮะได้น้ำฝนก็ทอดยอดงามเชียวนะครับจะปล่อยทิ้งก็กระไรอยู่นะฮะ <laughs> วันนี้ก็จะเด็ดมา ทำน้ำพริกซะเลยนะครับผักบุ้งไทยๆนะครับก็ ผักบุ้งที่ได้นำมาก็จะนำใช้เป็นหั่นเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่า ผักบุ้งก็ก้านยาวหน่อยนะครับยอดยาวแล้วก็จะหั่นเป็นช่วงๆนะครับเสร็จแล้วก็รวมกันนะครับรวมกันใส่ถังใส่กระป๋องนะครับ แล้วก็ไปทำความสะอาดนะครับนั่นก็คือล้างน้ำให้สะอาดเพราะว่าผักบุ้งต้องอยู่ใน บ่อในคลองนะครับที่มีเมือกมีตะไคร่น้ำเกาะจับนะครับเราต้องนำมาล้างให้สะอาดก่อนนะครับจนมั่นใจว่าสะอาดนะครับสักน้ำสองน้ำหรือสามน้ำนะครับล้างเพื่อความสะอาดมั่นใจนะครับเสร็จแล้วก็ใส่ไว้ในกระชอนนะครับใส่ในกระชอนผักบุ้งที่เรา หั่นแล้วก็ล้าง พร้อมให้สะอาดนะครับผม เสร็จแล้วก็มาตั้งกระทะนะครับใส่เกลือใส่น้ำนะครับผมพอเดือดแล้วก็เอาผักบุ้งลงไปลวกจนสุกนะครับเพราะว่า เป็นการต้มนะครับต้มล้างเมือกล้างความขื่นความขมของผักบุ้งออกนะครับเพราะว่าผักบุ้งไทยจะมีรสชาติที่ขื่นที่ขมนะครับถ้าไม่สุกแล้วทำให้ท้องขึ้นนะครับเพราะว่าเคยมีประสบการณ์นะครับพอสุกแล้วก็เอาไปล้างน้ำเย็นพักไว้นะครับทีนี้เรามาคั่วนะครับเครื่องตำของเราวันนี้พริกกระเทียมหัวหอมนะครับก็ก่อนคั่วก็ใส่น้ำไปสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ หัวหอมกระเทียมนะครับสุกเร็วขึ้นนะครับคั่วไปจนรู้สึกว่าเกรียมๆนะครับเกรียมๆแล้วก็พักไว้ก่อนนะครับ
ผักบุ้งนาที่ลวกสุกแล้วนะครับวันนี้เราจะทำเมนู ตำน้ำพริกนะครับผมตามมาดูเลยว่าจะเป็นนะครับผมสำหรับผักบุ้งที่ลวกสุกแล้วครับผมเครื่องปรุงต่างๆนั้น ดูอีกครั้งหนึ่งตอนปรุงตอนตำน้ำพริกนะครับ
เครื่องต่างๆพร้อมแล้วนะครับแล้วก็มาตำน้ำพริกนะครับเอาเครื่องที่คั่วนะครับลงครกแล้วก็โขลกตำนะครับ ให้ละเอียดพอหยาบๆนะครับสำหรับพริกกระเทียมหัวหอมที่คั่วจนรู้สึกเกรียมๆแล้วนะครับสำหรับเครื่องตำน้ำพริกวันนี้นะครับ ก็โขลกไปจนพอรู้สึกว่า ละเอียดพอได้แล้วก็พักไว้กันนะครับผมน้ำพริกครกนี้นะครับจะเพิ่มคุณค่าทางอาหารโดยการใส่ปลากระป๋องลงไปนะครับสักหนึ่งกระป๋องนะครับจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะครับตามที่ท่านชอบตามที่ท่านมีนะครับผมแล้วใช้ไม้ตีพริกนะครับ ตำเบาๆตำเบาๆเดี๋ยวจะกระเด็นนะครับก็บุบบุบบี้บี้เพื่อให้ ปลากระป๋องนั้นผมแหลกละเอียดเข้ากับเครื่องเที่ยวตำที่คั่วไว้นะครับสำหรับปลากระป๋องนะครับและแล้วครับผมเติมเครื่องปรุงนั่นก็คือผงปรุงรสสักเล็กน้อยนะครับเพิ่มความเค็มอีกก็คือน้ำปลาเพราะว่าปลากระป๋องมีรสชาติอยู่บ้างแล้วนะครับเติมผักชีซอยลงไปนะครับแล้วก็ น้ำต้มสุกสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อให้ไม่ให้หนืดเกินไปนะครับสำหรับน้ำพริกครกนี้นะครับผมก็เอาไม้ตีพริกคลุกเคล้าอีกครั้งหนึ่งให้ทุกอย่างเข้ารสเข้าชาติกันนะครับสำหรับปลากระป๋องแล้วก็เครื่องตำแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆนะครับสำหรับ น้ำพริกครกนี้นะครับ คลุกเคล้าไปจนคิดว่าพอแล้วจนหนำใจนะครับสำหรับเครื่องปรุงต่างๆปลากระป๋องนะครับ และแล้วก็ผักบุ้งไทยที่เราลวกเตรียมไว้นะครับ ลงครกไปเลยนะครับ แล้วก็ใช้ทัพพีนะครับคลุกเคล้าให้เข้ารสเข้าชาติสำหรับผักบุ้งไทยที่ลวกสุกแล้วแล้วก็พร้อมกับปลากระป๋องแล้วก็เครื่องตำที่เราตำไว้นะครับ แล้วก็ให้เข้ารสเข้าชาตินะครับ ผักบุ้งไทยก็เป็นผักบุ้งที่คุ้นเคยนะครับ ตามห้วยหนองคลองบึงนะครับผมจะเก็บมาแกงส้มก็ได้ หรือว่าจะกินกับส้มตำนะครับ เสร็จแล้วก็ ตักลงถ้วยพร้อมเสิร์ฟนะครับสำหรับน้ำพริกครกนี้นะครับ ก็รสชาติเผ็ดแซ่บแบบไทยๆนั่นคือน้ำพริกนะครับ อาจจะแปลกหูแปลกตานะครับสำหรับน้ำพริกถ้วยนี้ครับผม แล้วก็โรยกระเทียมทอดกระเทียมอบกระเทียมเจียว เพื่อเพิ่มความหอมนะครับ ปกติน้ำพริกจะกินกับผักนะครับสำหรับน้ำพริกถ้วยนี้นะครับ ไม่ต้องไปหาผักเลยนะครับ เพราะว่าผักกับน้ำพริกรวมอยู่ในถ้วยด้วยกันแล้วนะครับสำหรับน้ำพริกตัวนี้นะครับ
เสร็จแล้วครับสำหรับน้ำพริกถ้วยนี้นะครับ เป็นน้ำพริก ผักบุ้งไทยปลากระป๋องนะครับ ผมเป็นประเภท น้ำพริกนะครับไทยๆนะครับผมก็รสชาติเผ็ดแซ่บตามแบบฉบับน้ำพริกน้ำพริกแบบไทยๆนะครับผมมา เอาข้าวสวยมาทานได้เลยนะครับสำหรับน้ำพริก ตัวนี้นะครับ แซ่บๆนะครับผม
ให้รสชาติที่อร่อยแล้วก็รับประทานอร่อยนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ